หยุดพูดคำว่าใช่กับทุกคำถามนะคะ ไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้ เราจะคุยกันเรื่องการตอบคำถามที่ลงท้ายด้วยคำว่า ไหม จุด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 ไหม พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรียมจะแยกเป็นสองฝั่งนะคะ กิน กินไหม กิน ไม่กิน หิว หิวไหม หิว ไม่หิว กลับบ้านไหม กลับ ไม่กลับ ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ ถูกไหม ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก เอาใช่ไหม ใช่ เอา ไม่ ไม่เอา เห็น ใช่ไหม ใช่ เห็น ไม่ ไม่เห็น ง่วง ง่วงไหม ง่วง ไม่ง่วง ตอบถูกใช่ไหม ใช่ ตอบถูก ไม่ ตอบไม่ถูก จับได้ไหม ได้ จับได้ จับได้ไหม ไม่ ไม่ได้ จับไม่ได้ ลองใส่เสื้อ ได้ไหม ได้ ลองได้ ไม่ ไม่ได้ ลองไม่ได้ ลดราคาได้ไหม ได้ ลดได้ ลดราคาได้ ไม่ ไม่ได้ ลดราคาไม่ได้ ร้องเพลงได้ไหม ได้ ร้องเพลงได้ ไม่ ไม่ได้ ร้องเพลงไม่ได้ เห็นไหม เห็น ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็น อร่อยไหม อร่อย ไม่ ไม่อร่อย ชาร์จแบตได้ไหม ได้ ชาร์จแบตได้ ไม่ ไม่ได้ ชาร์จแบตไม่ได้ นั่ง นั่งได้ไหม ได้ นั่งได้ ไม่ นั่งไม่ได้ กินได้ไหม ได้ กินได้ กินได้ไหม ไม่ กินไม่ได้ สวยไหม สวย ไม่ ไม่สวย ขับรถ เป็นไหม เป็น ขับรถ เป็น ขับรถ เป็นไหม ไม่ ขับรถ ไม่เป็น ไฟดับ ไฟดับไหม ดับ ไฟดับ ไม่ ไฟไม่ดับ เต้น ได้ไหม ได้ เต้นได้ ไม่ เต้น ไม่ได้ ได้ยินไหม ได้ยิน ไม่ ไม่ได้ยิน อ่านออกไหม อ่านออก ไม่ อ่าน ไม่ออก มีเงินไหม มี มีเงิน ไม่ ไม่มีเงิน ชอบ แมว ไหม ชอบ ชอบแมว ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบแมว นักเรียนคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เวลามีคำว่าใช่ เราตอบใช่คำเดียวได้ มีคำว่าได้ เราตอบได้คำเดียวได้ มีคำว่าเป็น เราตอบเป็นคำเดียวได้ กิน กินไหม กิน เดินไหม เดิน วิ่งไหม วิ่ง ถ้าเกิดเป็นกิน กินใช่ไหม ตอบ ใช่ กินได้ไหม ตอบ ได้ กินเป็นไหม เป็น กินเป็น เราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้คำไหนนะคะ เราก็ต้องฟังเยอะๆเลยนะคะ จะได้รู้แล้วก็จำได้นะคะ เรียมมีแบบทดสอบให้นักเรียนลองทำนะคะ ว่าจะตอบได้ถูกหรือผิดนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ กินไหม ไม่ ไม่กิน หิวไหม หิว ง่วงไหม ง่วง จับได้ไหม ได้ จับได้ เห็นไหม ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็น หญ้า สีขาว ใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สีขาว ช้าง ใช่ไหม ใช่ ช้าง นักเรียนจะตอบคำถามที่ลงท้ายด้วยคำว่าไหมได้นะคะ ฝึกฟังเยอะๆนะคะ จะได้รู้ว่าตอบแบบไหนนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็แชร์ แบ่งปันไปหาเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่ แล้วเจอกับเรียมใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ